ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องporch 55นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าปกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Naruto นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวก่อนครับ มันก็จะเหมือน add-on ปืนนะครับอ๋อมันก็จะเหมือน add-on ปืนนะครับ รีวิวแล้วก็มาแจกนะครับ นะครับไป เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือผมทดลองมาแล้วนะครับ mod นี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ นี่ไปตรงรูปดินนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีอะไรแปลกๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น คุสอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอาวุธของนินจานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อาภรณ์ปีศาจนะ อันนี้ก็เป็นชุดโฮคาเงะ มีเนตรวงแหวน ผมก็จะรีวิวเบื้องต้นนะครับ ผมจากที่ผมได้ทดลองใช้จริงแล้วนะครับ มันสามารถวิ่งท่านินจาได้ด้วยนะครับ วิ่งท่านินจาก็กดย่อนะครับ แล้วก็เดินวิ่งเลยฮะมันจะวิ่งนะครับ ชุดโฮคาเงะนี่คือไม่สามารถใส่ได้ก็แค่ถือไว้อย่างเดียวนะ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย อันนี้ก็เป็นคาตานะนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ที่วาร์ปได้นะครับ มันจะวาร์ปได้นะครับ เพียงแค่เราเล็งไว้นะครับ แล้วก็กดย่อ มันก็จะปาออกไปแล้วเราก็จะวาร์ปมานะครับ เราจะวาร์ปตรงที่เราเล็งมานะฮะ เดี๋ยวผมขอบินกลับไปที่เดิมก่อน อันนี้ก็เนตรวงแหวน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้สถานะอะไรอะ่ะ ต้องใช้เหรอ อันนี้เป็นอาภรณ์ปีศาจนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้ามันโหทุกคนน่ากลัวมากเลยอาภรณ์ปีศาจ มีหางด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเหมือนเจอรี่เลยหูเจอรี่อะครับ นี่ครับอย่างต่อไป น่าจะมีเป็นจำพวกคาตานะนะครับ โอ้ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ มันก็มีของจำพวกคาตานะอะไรมาคาตานะ ผมไปทดสอบแล้วว่าคาตานะตีแรงไหม โอ้โหทีเดียวตายเลย ส่วนอันนี้ผมก็มันคือคาถาแยกเงานะครับ แต่ทำไมมันถึงยังใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนกดย่อนะครับ กดย่อแล้วนี่เห็นไหมมันก็จะมีร่างแยกเงาออกมาร่างแยกเงาก็มีตราหมู่บ้านโคโนฮะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสกให้มันสู้กับอะไรดี นี่ครับ ตรงไข่นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลย ซาสึเกะ มีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะเสกก้าวหางมานะครับ อันนี้นะครับ ชื่อนี้นะครับ คุรามะ นี่คุรามะ โอ้โห อะไรเนี่ย ร่างแยกเงาเราจะจัดการแล้ว ตีมันได้ไหม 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 โอ้ย มันหยุดเวลาทุกคน มันสามารถหยุดเวลาเราได้ ถึงแม้เราจะเห็นว่ามันนี่ แต่จริงๆ เราโดนหยุดเวลาอยู่ คงต้องข้ามด้วยวิธีนี้ Q at E at E นะ Q at E ตายไปซะ โอ้โห ยังใช้คำสั่งไม่ได้ นี่ Q at E สิ ตายแล้ว เออ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะดูนะครับว่ามันสามารถสู้กับอะไรได้บ้าง อย่างเช่นเอาเป็น creeper แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะปรับเป็น game mode 0 นะ game mode survival นะ เอ้ย ลืมเขียนทับ game mode survival โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะทิ้งด้วย เสกมาเยอะๆ เลยนะครับ ดูนะ หลายๆ ตัวพวกนี้นะครับ ดู เฮ้ย เรือ อย่า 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 ตรงนี้ก่อนนะ เอ้ย ผมจะกดย่อทำไมเนี่ย ผมจะให้มันจัดการใช้คาถาแยกเงานะครับ มันจะช่วยเราด้วยนะฮะ อันไหนที่มันเป็น monster โจมตีเรา จะตายแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวอยู่ ทุกคน creeper มันตายเกือบหมดเลยอะ นี่มันจะป้องกันเราด้วยนะ แล้วก็ใน The End มันก็น่าจะป้องกันนะครับ mod มันก็ mod Naruto ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ mod Naruto ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ